สวัสดีท่านผู้เจริญทุกท่าน พญานาคบางองค์กว่าจะเป็นผู้ฝักใฝ่ในพระพุทธศาสนาได้นั้น ก็เคยเป็นพญานาคผู้หลงผิดมาก่อน ในบทนี้เราจะกล่าวถึงบทสวดชัยมงคลคาถาบทที่เจ็ด ที่กล่าวว่า นันโทปนันทะพุทธคัง วิภุทังมหิทธิง เรื่องของพุทธชัยมงคลคาถาบทนี้ คือพระบรมศาสดาทรงเอาชนะพญานาคนันโทปนันทะ พญานาคผู้หลงผิด เรื่องราวใหญ่โตถึงกับต้องรบกันแบบดุเดือดกับพระอัครสาวกแห่งพระบรมศาสดาเลยทีเดียว เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เราจะเล่าให้ฟังณบัดนี้ แต่ก่อนจะไปฟังนั้น กราบท่านผู้เจริญทุกท่าน ได้โปรดเผื่อแผ่กำลังใจและความรักให้พวกเรา ด้วยการกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ได้เสาะหาเรื่องราวมาเล่าให้ท่านได้ฟังกันค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ เรื่องมีอยู่ว่า สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับนั่งอยู่ที่วิหารเชตวันในเวลาใกล้รุ่ง ทรงเข้ามหากรุณาสมาบัติ แผ่ข่ายพระญาณไปทั่วหมื่นโลกธาตุ ทรงเห็นนันโทปนันทะนาคราชเข้ามาในข่ายพระญาณ พระองค์รู้ว่าพญานาคนี้มีอุปนิสัยแห่งไตรสรณคม จะยึดพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งในอนาคตได้ แต่ปัจจุบันนี้มีแต่ความหลงผิด หลงอยู่ในเรื่องฤทธิ์ของตน มีแต่พระโมคคัลลานะเท่านั้นที่จะปลดเปลื้องพญานันโทปนันทะจากความหลงผิดนี้ได้ ดังนั้นก่อนที่พระผู้มีพระภาคเจ้าจะเสด็จไปรับภัตตาหารที่บ้านของอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ทรงรับสั่งให้พระอานนท์แจ้งเหล่าภิกษุสงฆ์ว่าพระองค์จะเสด็จจาริกไปยังดาวดึงส์ในเทวโลก ก่อนที่จะไปฉันที่บ้านของท่านมหาเศรษฐี บรรดาพระมหาสาวกต่างพาบริวารของตนที่มีอภิญญาสามารถเหาะเหินเดินอากาศได้ประมาณห้าร้อยรูป มาคอยรับเสด็จเพื่อติดตามไปสู่เทวโลก และในขณะนั้นเป็นเวลาสำราญของพญานาคชื่อนันโทปนันทะ เนรมิตกายประดุจเทพเจ้าบนสวรรค์ แต่งกายประดับประดาด้วยรัตนวิเชียร นั่งอยู่เหนือนพรัตน์บัลลังก์ ส่วนเหล่านางนาคทั้งห้าร้อยก็ตกแต่งโรงดื่มสุราด้วยของทิพย์ที่เหล่านาคได้เนรมิตขึ้นด้วยฤทธิ์ ทั้งเศวตฉัตรทิพย์ แลนพรัตน์บัลลังก์ เหล่านางนาคบางพวกก็เนรมิตกายตกแต่งตนด้วยเครื่องประดับอันวิจิตรเหมือนนางอัปสรก็ไม่ปราณ พากันร่ายรำขับร้องด้วยเครื่องประโคมหลายชนิดพิสดารไปด้วยรัตนะหลากหลาย ยังความเพลิดเพลินให้กับพญานาคผู้เป็นใหญ่ ทั้งเหล่านาคบริษัทต่างก็นั่งมองดูข้าวและน้ำหลากหลายชนิดที่เขาจัดวางไว้ในภาชนะทิพย์ ภายในวิหารแห่งพญานาคนั้นก็มีแต่ความสุขพร้อมสรรพไปด้วยของที่เป็นทิพย์ ทั้งสุราอาหารรสเลิศสุดจะพรรณนา ด้านพระพุทธองค์เมื่อประชุมสงฆ์ครบตามจำนวนแล้ว ก็แสดงฤทธิ์พาเหล่าอริยสงฆ์ทั้งหลายเหาะข้ามภูเขาสูงใหญ่ ทั้งเหวลึก คูคลองและหนองน้ำ ที่คดเคี้ยวอย่างพิสดารราวกับช่างหลวงสลักไว้ เขาพระสุเมรุเบื้องหน้ามีสีสุกใสเหมือนทองคำ ขาวส่องแสงเรืองรองมาแต่ไกล ในบรรยากาศแห่งเทวโลก พระพุทธองค์ก็นำหมู่สงฆ์เหาะมาเป็นทิวแถวแข่งกับแสงของกลุ่มดาวต่างๆ นันโทปนันทะเมื่อมองท้องฟ้าก็เห็นแสงทองแห่งพระพุทธองค์สว่างไสวมาแต่ไกล แทนที่จะเกิดปิติยินดี กลับคิดอกุศลล่วงเกินพระพุทธองค์ว่า พวกสมณะหัวโล้นเหล่านี้ เข้าเข้าออกออกยังที่อยู่ของพวกเทพดาวดึงส์โดยผ่านเบื้องบนวิมานของพวกเราไป คราวนี้ตั้งแต่บัดนี้ไป เราจะไม่ให้พวกสมณะเหล่านี้โปรยขี้ตีนลงบนหัวของเราแล้วผ่านไปได้โดยง่ายเด็ดขาด เมื่อคิดเสร็จแล้วก็ลุกขึ้นพุ่งตัวจากนพรัตน์บัลลังก์ไปยังเชิงเขาพระสุเมรุ ขยายกายให้ใหญ่ด้วยฤทธิ์ของตน เอาหางรัดเข้ากับพระสุเมรุ ซึ่งสูงประมาณ แปดหมื่นสี่พัน โยชน์ไว้ถึงเจ็ดรอบ แล้วแผ่พังพานปิดภพดาวดึงส์ บันดาลให้เกิดหมอกควันกลบไปทั้งภพ ทำให้มองไม่เห็น เมื่อพระรัฐปาละเถระเห็นความผิดปกตินั้น จึงทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เมื่อก่อนข้าพระองค์ยืนอยู่ตรงประเทศนี้ มองเห็นเขาพระสุเมรุ เห็นวงขอบเขาพระสุเมรุ เห็นภพดาวดึงส์ เห็นเวชยันต์ปราสาท เห็นธงเบื้องบนเวชยันต์ปราสาท ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เหตุอะไรหนอ ปัจจัยอะไรหนอ ซึ่งเป็นให้ข้าพระองค์ไม่เห็นภูเขา ไม่เห็นเบื้องบนเวชยันต์ปราสาทในบัดนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสตอบว่า ดูก่อนท่านรัฐปาระ นาคราชชื่อว่านันโทปนันทะนี้ โกรธพวกเธอ คิดว่าถ้าเหาะผ่านวิมานไป ผงธุลีจะปลิวหล่นลงบนศีรษะของเขา จึงเอาขนดหางวงรอบเขาพระสุเมรุเจ็ดรอบ เอาพังพานปิดข้างบน กระทำให้มืดมิดอยู่ เมื่อรู้ว่าพญานาคผู้มีอานุภาพเป็นผู้บันดาลฤทธิ์มาขัดขวางหนทางพระพุทธเจ้า พระเถระรีบอาสาที่จะไปปราบพญานาคเพื่อให้รู้จักคุณของพระบรมศาสดา พระพุทธองค์ตรัสห้ามพระเถระ พระอรหันต์รูปอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นพระภัททิยะ พระราหุล ต่างทูลอาสาที่จะไปปราบพญานาค พระพุทธองค์ก็ทรงห้ามไว้เช่นกัน เพราะรู้ว่าไม่ใช่วิสัยของพระอรหันต์รูปอื่นๆ ที่จะทำลายทิฏฐิมานะของพญานาคผู้มีฤทธานุภาพมาก ครั้นพระมหาโมคคัลลานะทูลอาสาจึงทรงอนุญาตทั้งทรงประทานพรให้มีชัยชนะแก่พญานาคด้วย เมื่อพระโมคคัลลานะได้รับพุทธานุญาตแล้ว ได้เนรมิตกายเป็นพญานาคที่มีกายใหญ่กว่านันโทปนันทะนาคราชถึงสองเท่า แล้วรัดกายของพญานันโทปนันทะให้อัดแน่นกับเขาพระสุเมรุมิให้เคลื่อนไหวได้ พญานาคราชถูกรัดจนกระดูกแทบแตกก็โกรธมาก ได้พ่นควันฟุ้งใส่พระโมคคัลลานะเต็มที่ พระโมคคัลลานะเข้าวายโยธาตุบัดนั้นก็บันดาลให้ควันเกิดขึ้นมากยิ่งกว่า พญานาคจึงทำอันตรายพระเถระไม่ได้ พญานาคขัดเคืองมาก ได้พ่นเปลวไฟอันร้อนแรงเข้าใส่อีก พระโมคคัลลานะเข้าเตโชกสิณบัดนั้น เนรมิตไฟที่ลุกโชนร้อนแรงยิ่งกว่าไฟพิษของพญานาคราชมาต้านทาน ไฟของพญานันโทปนันทะไม่อาจระคายเคืองผิวของพระโมคคัลลานะ แต่พญานาคกลับถูกไฟของพระโมคคัลลานะเผาปางตาย ในการนั้นเปลวไฟที่เกิดขึ้นจากการทำสงครามทั้งสองฝ่าย สว่างไสวไปทั่วจักรวาล พื้นพระสุธาสนั่นลั่นเลื่อน เขาพระสุเมรุแทบจะพังทลายลงมา ด้วยความรุนแรงของทั้งสองฝ่าย พญานันโทปนันทะเริ่มยำเกรงจึงสอบถามไปว่า ท่านผู้เจริญท่านนี้ชื่ออะไรหนอ ทำไมจึงมีฤทธิ์มากเช่นนี้ พระมหาเถระจึงบอกว่า เราคือโมคคัลลานะ สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า เมื่อพญานาคทราบว่าเป็นพระเถระแปลงกายมาด้วยฤทธิ์จึงตัดพ้อต่อว่า ท่านเป็นสมณะ ทำไมจึงมาทำร้ายข้าพเจ้า การกระทำของท่านมิควรแก่สมณะเลย พระเถระตอบว่า เรานี้ไม่ได้ลงโทษเพราะความโกรธ แต่ที่ทรมานท่านด้วยหวังว่าจะให้ท่านละความเห็นผิด ตั้งอยู่ในทางของพระอริยเจ้า ท่านอย่าโกรธเราเลย จากนั้นพระเถระได้กลับร่างเป็นสมณะเช่นเดิม พลางสอนว่า ท่านเป็นเดรัจฉาน มีความประมาท มิรู้จักบาปบุญคุณโทษ ไม่รู้จักคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรมและพระสงฆ์ ตลอดจนมารดาบิดาครูอาจารย์ ควรหรือที่ท่านจะมาสำแดงความโกรธในพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระสาวกผู้มีคุณมาก แม้ละอองพระบาทจะตกลงมาเหนือเศียรของท่าน สิ่งนั้นก็เป็นมหามงคลยิ่งนัก หาเป็นอัปมงคลไม่ จากนั้นพระเถระชี้ให้เห็นอานิสงส์ของการบูชาพระพุทธองค์ว่า ผู้ที่บังเกิดขึ้นมาในโลกนี้ ยากนักที่จะได้เป็นพระพุทธเจ้า บางคนเกิดมาหลายอสงไขยชาติก็มิได้พบ อย่าว่าแต่การได้พบพระองค์เลย แม้แต่รอยพระบาทก็ยากจะได้เห็น ดังนั้นผู้ใดมีความเลื่อมใสในพระองค์ จะได้พลานิสงส์อันยิ่งใหญ่ ได้เสวยทิพยสมบัติในเทวโลกชั้นใดชั้นหนึ่งในหกชั้น เพราะพระพุทธเจ้ามีคุณไม่มีประมาณ พุทธคุณของพระองค์มากมายเกินกว่าจะพรรณนาได้ทั้งหมด ท่านเป็นเพียงสัตว์เดรัจฉานในกำเนิดชั้นต่ำ ถ้าไม่รีบกลับใจ ก็มีแต่จะต้องตกไปในอบายอย่างเดียวเท่านั้น พระเถระรู้ว่าวาระจิตของพญานาคนั้นยังไม่ยอมจำนน ท่านจึงคิดจะทรมานให้ยิ่งขึ้นไปอีก จึงเนรมิตกายให้เล็กลง และเข้าไปทางช่องหูขวาของพญานาค แล้วออกทางช่องหูซ้าย เข้าไปทางช่องหูซ้าย ออกทางช่องหูขวา เข้าทางช่องจมูกขวา ออกทางช่องจมูกซ้าย และเข้าทางช่องจมูกซ้าย ออกทางช่องจมูกขวา พญานาคถูกทรมานเช่นนั้น เกิดทุกขเวทนาอย่างมาก จึงคิดหาอุบายว่า ในนาคพิภพไม่มีใครต่อกรกับเราได้ แต่สมณะรูปนี้กลับทรมานเราจนเหลือจะทนแล้ว เห็นทีจะต้องล่อหลอกให้สมณะนี้เข้าไปในปาก เราจะได้เคี้ยวกินให้แหลกลานไปเลย คิดดังนั้นก็ทำทีเป็นร้องทุกข์กับพระเถระว่า ข้าแต่พระคุณเจ้า ธรรมดาว่าสมณะย่อมมีแต่เมตตากรุณา ทำแต่สิ่งที่ชอบธรรมมิใช่หรือ แต่นี่ท่านมาแกล้งทรมานข้าพเจ้าให้เป็นทุกข์เหลือประมาณ จากนั้นพญานาคอ้าปากแยกเขี้ยวเข้าใส่พระมหาเถระหมายจะขบกัด พระเถระไม่ได้สะทกสะท้านทั้งในคำขู่คำกล่าวหาและอาการดุร้ายใดๆ กลับบอกว่า การที่เราทรมานท่านนั้น ก็เพราะหวังจะให้ท่านสำนึกผิด มีศรัทธาในพระพุทธเจ้า จะได้เป็นอุปนิสัยไปในภพเบื้องหน้า ใช่ว่าจะเกลียดชังท่านก็หามิได้ จากนั้นท่านได้จำแลงกายให้เล็กลง เหาะเข้าไปในปากของพญานาค เข้าไปเดินจงกรมอยู่ในท้องของพญานาค ทำให้พญานาคเจ็บปวดทรมาน กระสับกระส่ายไปมา แต่ในใจยังไม่ยอมจำนนอยู่นั่นเอง พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงรู้ด้วยพระญาณว่า บัดนี้พญานาคแกล้งยอมแพ้ โมคคัลลานะบุตรของเรา แต่อนาคตนี้เจ้าเล่ห์ยิ่งนัก คิดจะเข่นฆ่าในขณะที่ท่านเผลอ ทรงเปล่งโอภาสอยู่บนนภากาศตรัสเตือนพระเถระว่า พญานาคตัวนี้มีฤทธิ์ยิ่งนัก ท่านจงระลึกไว้ในใจให้ดี อย่าได้ประมาท พระมหาโมคคัลลานะทูลว่า พระพุทธเจ้าข้า ข้าพระพุทธเจ้าบำเพ็ญอิทธิบาทสี่มิได้เกลียดค้าน ทำจนชำนาญ ปรารถอยู่มิได้ขาด ย่อมไม่หวั่นไหวต่อพญานาคตนนี้ พญานาคแกล้งทำเป็นขอร้องว่า ขอพระคุณเจ้าอย่าได้เบียดเบียนข้าพเจ้าเลย จงออกจากท้องของข้าพเจ้าเถิด พระโมคคัลลานะทราบความประสงค์ของพญานาค จึงเหาะออกมานั่งอยู่ข้างนอก พญานันโทปนันทะยังไม่สิ้นพยศ คิดจะระบายลมร้อนออกทางจมูกให้แรงที่สุด เพื่อทำลายพระโมคคัลลานะให้ได้ พระโมคคัลลานะรู้วาระจิตของนาคราช ได้เข้าจตุตถฌานรักษาตนมิให้เป็นอันตราย ลมที่เร่าร้อนนั้นมิอาจทำความระคายเคืองผิวหรือเส้นขนของท่านได้ ซึ่งพระอรหันต์รูปอื่นอาจจะทำปาฏิหาริย์ได้ แต่การเข้าออกจตุตถฌานที่แคล่วคล่องไม่ติดขัดเช่นพระโมคคัลลานะเถระไม่ใช่ทำได้ง่าย นี่จึงเป็นสาเหตุอย่างหนึ่งที่พระพุทธองค์ทรงอนุญาตเฉพาะพระโมคคัลลานะเถระเท่านั้น พญานาคไม่อาจทำอันตรายใดๆพระเถระ ทั้งพระเถระก็มิได้หวาดกลัวแต่อย่างใด พญานันโทปนันทะจึงเกิดความหวั่นไหว เพราะมองไม่เห็นวิธีการที่จะต่อสู้กับพระโมคคัลลานะได้ จึงคิดว่า สมณะรูปนี้มีฤทธิ์มากกว่าเรา ถ้าขืนสู้ต่อไป เราจะได้รับแต่ความเจ็บปวด อาจถึงตายก็เป็นได้ จำเราจะต้องรีบหนีไปก่อน ไม่ยอมให้สมณะรูปนี้ทรมานได้อีกต่อไป พระโมคคัลลานะล่วงรู้ความคิดนั้น จึงเนรมิตกายเป็นพญาครุฑใหญ่ บินติดตามไป พญานาคราชรีบแปลงกายเป็นสัตว์ชนิดต่างๆ ใหญ่บ้างเล็กบ้างหนีไป พระโมคคัลลานะก็ติดตามมิได้ลดละ เมื่อพญานันโทปนันทะเห็นว่าหนีไม่พ้น จึงแปลงกายเป็นมานพน้อย เข้าไปกราบแทบเท้าของพระเถระ พลางกล่าวว่า ข้าพเจ้าขอยอมแพ้แล้ว ข้าพเจ้าเป็นผู้มีความเห็นผิด มีใจบาปหยาบช้า มิได้เห็นประโยชน์ที่จะเกิดแก่ตน เมื่อมาพบพระคุณเจ้า ก็มิได้ถวายอภิวาท ขอพระผู้มีพระภาคเจ้าจงเป็นที่พึ่งแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด พระโมคคัลลานะกล่าวว่า เราเป็นสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระพุทธเจ้าเป็นศาสดาของเรา เพราะฉะนั้นท่านจงไปเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อยึดพระพุทธองค์เป็นสรณะเถิด จากนั้นพระโมคคัลลานะได้พาพญานาคนันโทปนันทะเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า พลางกราบทูลว่า ข้าพระองค์สำนึกผิดแล้ว แต่ก่อนข้าพระองค์เป็นพาล มิได้รู้จักบาปบุญคุณโทษ ขอพระองค์ได้โปรดอโหสิกรรมความผิดที่ได้พลั้งพลาด เพราะอกุศลเข้าสิงจิตด้วยเถิด บัดนี้ข้าพระองค์รู้ชัดแล้ว พระองค์เป็นประมุข เป็นนาบุญของโลก ตั้งแต่วันนี้ไป ข้าพระองค์ขอสละรูปกายบูชาพระรัตนตรัยตราบชีวิตจะหาไม่ เนื่องจากพระพุทธองค์ทรงมีพุทธประสงค์จะเสด็จมาโปรดพญานันโทปนันทะตนนี้โดยเฉพาะ จึงทรงประทานศีลห้าให้พญานันโทปนันทะรักษาตลอดชีวิต และทรงแสดงธรรมให้เป็นผู้มีจิตเลื่อมใส ไม่คลอนแคลนในพระรัตนตรัย หลังจากนั้น ทรงพิจารณาเห็นว่าล่วงเวลาฉันเช้ามาพอสมควรแล้ว จึงทรงนำพระอริยสาวกกลับยังบ้านของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ท่านเศรษฐีทูลถามว่า เหตุใดวันนี้พระพุทธองค์พร้อมด้วยหมู่สงฆ์จึงได้เสด็จมาช้ากว่าทุกวันพระเจ้าข้า พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า ไปโปรดพญานาค โดยโมคคัลลานะได้ทำสงครามกับนันโทปนันทนาคราช แล้วใครแพ้ใครชนะพระพุทธเจ้าข้า พญานาคเป็นผู้พ่ายแพ้ มหาโมคคัลลานะทรมานพญานาคให้เกิดศรัทธาในพระพุทธศาสนา ท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีสดับแล้วก็ชื่นชมยินดีทั้งเลื่อมใสต่อพระมหาเถระและเลื่อมใสในพระพุทธเจ้ายิ่งขึ้น จึงอยากจะฉลองชัยชนะอันยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ กราบขออนุญาตกระทำการบูชาสักการะพระพุทธเจ้าและพระอรหันต์ห้าร้อยพระองค์ด้วยการถวายมหาสังฆทานตลอดเจ็ดวัน ในบทนี้จะเห็นว่าเพียงฤทธานุภาพของพระมหาสาวกก็มีมากถึงเพียงนี้ สามารถปราบพญานาคผู้มีฤทธิ์มากได้ แล้วอานุภาพของพระบรมศาสดาจะขนาดไหน เป็นอานุภาพที่ไม่มีประมาณ เพราะในโลกนี้พร้อมทั้งเทวโลกจะหาบุคคลผู้มีอานุภาพเสมอเหมือนพระองค์ไม่มีอีกแล้ว ในชัยมงคลคาถาจึงแสดงให้เห็นว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงมีชัยชนะพญานาคราชอย่างราบคาบ ทำให้พญานาคกลับตัวกลับใจเป็นสัมมาทิฏฐิบุคคลได้ จึงสมควรอย่างยิ่งที่พวกเราจะสรรเสริญพระพุทธคุณ นอบน้อมพระพุทธเจ้า นอบน้อมพระรัตนตรัย ซึ่งมีคุณไม่มีประมาณ และหมั่นเจริญสมาธิภาวนา นึกถึงพระรัตนตรัย นึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ เราจะได้เข้าถึงพุทธภายในคือพระธรรมกายะกันทุกคน จบกันไปแล้วสำหรับบทนี้คือ พาหุงบทที่เจ็ด พระโมคคัลลามหาเถระบุตรแห่งพระบรมศาสดา ปราบพญานาคนันโทปนันทะ นาคราชจอมดื้อรั้น เราจะเห็นว่าพญานาคนั้นก็จะมีหลากหลาย ทั้งดีและไม่ดี แต่ท้ายที่สุดเหล่าพญานาคทั้งหลายก็จะต้องยึดหลักของไตรสรณะเป็นที่ตั้ง คอยปกปักรักษาพระพุทธศาสนา เราเป็นมนุษย์ก็อย่าน้อยหน้านะคะ ปฏิบัติดีประพฤติดี ทำแต่ความดีไม่เบียดเบียนกัน เหล่าท่านเทพพยดาเทพเทวา พญานาคราชทั้งหลายจะปกป้องคุ้มครอง จนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ